Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทุกลมหายใจเป็นของพระเจ้า โยบบทที่สิบสองข้อที่สิบ ชีวิตของสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวง ลมหายใจที่เราสูดเข้าและออกในเวลานี้มิได้เป็นของเราเองแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ทุกวินาทีของชีวิตเราถูกแขวนอยู่ในพระหัตถ์ผู้ทรงฤทธานุภาพ มนุษย์ผู้หลงลืมพระเจ้า คิดหรือว่าชีวิตนี้เป็นของเจ้าเอง หากพระองค์เพียงถอนลมหายใจออกไปเจ้าก็เป็นเพียงผงคลีดินที่ไร้ค่า ความหยิ่งผยองของเจ้า ความสำเร็จของเจ้า ทรัพย์สมบัติและเกียรติของเจ้าล้วนสลายไปในพริบตา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดโดยพระหัตถ์เดียว ที่ให้เจ้าอยู่และครอบครองลมหายใจความจริงนี้ควรทำให้เราตัวสั่นด้วยความยำเกรง พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ทรงเป็นเจ้าของชีวิตเรา ดังนั้นเราจะใช้ชีวิตเพื่อความบาปได้อย่างไร เราจะปล่อยวันเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่าได้อย่างไร ลมหายใจที่พระองค์ทรงประทานควรเป็นเครื่องบูชากลับคืนแด่พระองค์ มิใช่ใช้เพื่อเสริมสร้างอาณาจักรของตนเอง หากพระเจ้าผู้ทรงประทานลมหายใจแก่เราแล้วไม่มีศัตรูไม่มีความเจ็บป่วย ไม่มีความตาย ไม่มีฤทธิ์อำนาจใดสามารถแย่งชิงเราไปจากพระหัตถ์อันเข้มแข็งได้ ความมั่นคงสูงสุดของคริสเตียนอยู่ที่พระหัตถ์ผู้ทรงฤทธิ์ ที่ทรงประคองเราไว้ในทุกลมหายใจ วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความสำนึกใหม่ ทุกลมหายใจมิใช่ของเราเองแต่เป็นของพระเจ้าใช้มันเพื่อพระสิริของพระองค์ ก่อนที่มันจะถูกเรียกกลับคืนไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ